เฮ้ยเฮ้ยฉันคือบอยวูดดี้ลองดึงที่หลังฉันสิ
อ่ะกูดึงก็ได้ชื่อกูกลายเป็นเชนซอแมนโว้ยหลบไปฮีโร่มาแล้ว
สาวคนนี้กำลังร้องไห้ มันบอกมันมีบ้าน มันมีรถพร้อมสระว่ายน้ำฉันไม่น่าเชื่อมันเลยอะ ใช่ครับ มีสระว่ายน้ำ มีรถ มีบ้าน ครบและมาอยู่กับฉันเถอะ ไม่ ผมเมื่อมีเพื่อนเป็นหมอ แกเป็นใคร
จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ทำไมเพลงนี้มันลอยขึ้นมาในหัวทุกครั้งเลยวะ มากสีหน้าของผมเมื่ออ่านลายมือตัวเอง เดี๋ยวนะ นี่กูใช้ส้นตีนหรืออะไรเขียนวะเนี่ยทำไมมันเละเป็นขี้ขนาดนี้วะเนี่ย นั่งเล่นเกมครึ่งวันอ้ายสบายสบายอ่ะนั่งทั้งวันยังได้เลยอ่ะ นั่งทำงานครึ่งชั่วโมง โอ้ยปวดหลังจังเลยอ่ะ รู้สึกแก่ขึ้นมาทันที เวลาเล่นเกมนั่งทั้งวันยังได้ แต่พอเวลาทำงานครึ่งชั่วโมงก็จะไม่ไหวแล้ว เมื่อคุณได้จักรยานใหม่แล้วอยากจะอวดเพื่อน เฮ้ยเพื่อนนี่จักรยานใหม่กูมึงดูดิกูซื้อมาเมื่อวาน2,000อ่ะ อ้าวเรียบร้อย ไม่ ไม่ ลูกกู ใครทำลูกกู
พ่อกูปวดขี้
เมื่อพูดถึง Pink Venom สิ่งที่คนทั่วไปคิด this black pink venom this pack pink venom เฮ้ย black pink venom สิ่งที่ผมคิด this venom pink venom pink venom pink <laughs> นี่มันเวนอมสีชมพูนี่หว่า ครูสั่งงานที่ทำไม่เป็นเศร้าจังเลยเพื่อนไม่ให้ลอกโอ้เศร้ากว่าเดิมอีกกู <laughs> ไม่มีใครช่วยกูได้เลยเหรอ นี่คือสภาพผีในห้องตอนผมเริ่มตด
ไปขี้เหรอเพื่อน
ไม่ ไม่ ลูกกู ใครทำลูกกู
พ่อกูปวดขี้
เมื่อแบตมือถือผมเหลือน้อย ผมจะชาร์จแล้วเล่นต่อเพราะรู้สึกของมือถือของคุณ นี่มึงจะไม่ปล่อยให้กูพักเลยใช่ไหมให้กูพักบ้างเถอะ มึงเล่นมาทั้งวันแล้วชาร์จกูทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมงก็ไม่เสียหายอะไรนะ
คนที่หล่อขนาดนี้ เป็นพ่อของเธอนะ
ไม่เห็นจะหล่อเลย
พ่อกำลังอาบน้ำอยู่ ผมที่ปวดขี้รอเข้าห้องน้ำ
อาบเสร็จยังพ่อ พ่ออาบเสร็จยังพ่อ ผมจะลาเร็ว